สวัสดีค่ะ ขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านที่ถูกรางวัล เป็นไงกันบ้างนะคะ มีใครบ้างคะที่ได้โชคได้ลาภ วันนี้ของเรานะคะ คู่ชุด2ตัวล่างชุดแบ่งปันนะคะ นี่นะคะชุดแบ่งปันที่เราลงไว้ให้นะคะ เราให้ไว้งวดนี้ของเราได้เป็นตัวกลับนะคะ ของเรา ได้75นะคะ เข้ามา57เพราะฉะนั้น งวดนี้ของเรานะคะ มานะคะ เข้ามา57นะคะ ของเราได้เป็นตัวกลับนะคะ ท่านผู้ใดนะคะที่ดูร้อยสูตรนะคะ ก็จะเห็นสูตรบน ของเรานะคะเป็น57เพราะว่า ที่เราเคยบอกไว้นะคะว่าผู้คำนวณทำจากดวงดาวนะคะ เพราะฉะนั้น บนที่เราให้ไว้นะคะเดี๋ยวสักครู่ผู้คำนวณเอาไปไว้ไหนนึง พอดีแยก นี่ คู่ชุด2ตัวบนตัวแรกเลยนะคะที่ผู้คำนวณให้ไปนะคะงวดนี้นะคะ อันนี้เป็นคู่ชุด2ตัวบนนะคะ ที่เราให้ไว้คือ75เลข ล่าง และเลขบน ของผู้คำนวณ จะเหมือนกัน นะคะ จะเหมือนกันเพราะผู้คำนวณนำมาจากดวงดาวอย่างที่ผู้คำนวณเคยบอกไว้นะคะอันนี้เป็นเลขบนที่เราให้ไว้นะคะ57ส่วนเลขล่างที่เราให้ไว้คือ75แล้วเขาก็มา57สักครู่นะคะ <coughs> ผู้คำนวณเอาไปไว้ไหนเนาะ ทานโทษด้วยนะคะที่ช้านะคะ เข้ามา57เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ เราเข้าท่านผู้ใดนะคะ มีโชคมีลาภนะคะ ก็ อย่าลืมนะคะ ทำบุญ นะคะหรือจะทำบุญประเภทใดก็ได้นะคะที่ท่านต้อง ทำและสบายใจนะคะและเราก็ จะได้ต่อโชคต่อลาภกันต่อไปท่านผู้ใดมีพ่อมีแม่นะคะอย่าลืมนำเงินของเรานะคะได้มากได้น้อยซื้อขนมไปฝากท่านแบ่งตังค์ให้ท่านบ้างร้อยครึ่งร้อยนะคะเพื่อ บอกกับท่านว่าเราได้มาจากโชคลาภนะคะแล้วก็ขอพรจากท่านให้เรามีโชคมีลาภกันต่อไป อ่ะคราวนี้ เรามาดูสูตรต่างๆว่างวดนี้ของเรานะคะจะมีสูตรใดบ้างนะคะที่ เข้าบ้างนะคะถือว่างวดนี้นะคะเป็นงวดที่ผู้คำนวณนะคะลงคลิปน้อยมากนะคะ อ่ะต่อนะคะ อันนี้ เป็นชุดวิ่งล่างของเรา ใครจำได้บ้าง ใครได้ไปใช้ประโยชน์บ้างนะคะ ชุดวิ่งล่างของเรานะคะ เราให้ไว้7นะคะ เขามา5 7นะคะ เพราะฉะนั้น 7 วิ่งล่างของเรานะคะ เดินต่อนะคะ และผู้คำนวณก็จะนำสูตรพวกนี้นะคะ มาคำนวณให้ท่านต่อในงวดต่อไป อ่ะ เรามาดู สูตรนี้นะคะเป็นสูตรล่าง เด่นล่างของเรานะคะ เราให้ไว้ 4 5 6 เข้ามา 5 7 นะคะ เมื่อเข้ามานะคะ ผู้คำนวณจะนำสูตรนี้นะคะ มาคำนวณให้ท่านต่อในงวดถัดไป อ่ะ แล้วก็มาดูอันนี้สูตรหลัก10ล่างนะคะ เป็นหลัก10ล่างเริ่มเดินนะคะ <coughs> ที่เราให้ไว้ก็คือ 3 4 5 เข้ามา 5 7 เพราะฉะนั้นหลัก10ล่างของเรา 5 มานะคะ เมื่อเขายังเดินดีอยู่นะคะ ผู้คำนวณก็จะได้นำสูตรนี้นะคะ มาคำนวณให้ท่านต่อในงวดถัดไป แล้วเราก็มาดูวิ่งบน สูตรนี้เป็นสูตรวิ่งบนของเรานะคะ ที่เราให้ไว้ก็คือ 7 เข้ามาอะไรเนี่ย สักครู่นะคะ เขามา 7 6 1 เขาเข้าไปหลักร้อยนะคะ ถือว่าเดินอยู่นะคะ เราก็จะได้นำสูตรนี้นะคะ มาคำนวณให้ท่านต่อในงวดถัดไป คราวนี้เรามาดูสรุปดาวของเรา ท่านที่เข้ามารับชมใหม่นะคะ ที่บอกว่าไม่เข้าใจเรื่องสรุปดาวนะคะ ก็ต้องบอกว่าผู้คำนวณนะคะนำหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะ มาประยุกต์นะคะ เพราะว่าผู้คำนวณก็จะดูว่าวันที่สลากกินแบ่งรัฐบาลของเราออกงวดนั้นๆนะคะ จะมีดวงดาวใดบ้างนะคะ ที่ส่งผลเป็นคุณเป็นโชคเป็นลาภให้เรานะคะ และผู้คำนวณก็มาทำเป็นสูตรขึ้นไป ถ้าเขาบอกล่างเราก็บอกว่าล่าง ถ้าเขาบอกบนเราก็บอกว่าบนนะคะ นี่คือที่มาของสูตรแต่ละสูตรของร้อยสูตรนะคะ แล้วก็ส่วนมากนะคะ เมื่อผู้คำนวณทำแบบนี้ สูตรล่างและสูตรบน ผู้คำนวณพยายามทำมันจึงได้ตัวเลขมาเหมือนเหมือนกัน เป็นที่เข้าใจตรงกันนะคะ งวดนี้นะคะ เลขบนนะคะเขาออกผู้คำนวณก็น้อยหา761นะคะ761เลขล่างออก57 นะคะเพราะฉะนั้น เลขที่ เขาเดิน นะคะ ที่เขาเดินก็คือ เลข5มานะคะ เลข5เลข ดาวพฤหัสกับดาวเสาร์นะคะเข้ามา57นะคะเพราะฉะนั้นพฤหัสเสาร์มา และดาวรองของเราก็คือดาวอาทิตย์ มานะคะ7นะคะ มาตำแหน่งนี้นะคะ5มาตำแหน่งนี้นะคะ1มาตำแหน่งนี้ เสียดายเราไม่มีดาวศุกร์มาให้นะคะ ตามที่ผู้คำนวณเคยสรุปดาวเราจะสรุปแค่นี้นะคะแต่งวดที่ผ่านมาจำได้ไหมที่ผู้คำนวณบอกว่าผู้คำนวณได้คุยกับเพื่อนนะคะแล้วเพื่อนเขาก็ จำเสียงผู้คำนวณได้นะคะแล้วเขาก็รอว่าผู้คำนวณจะสรุปดาวอะไร เมื่อสรุปดาวอะไรของเขา มีมานะคะเพราะฉะนั้นงวดนี้ เราสรุปมีดาวอังคารดาวพฤหัสดาวเสาร์นะคะเขาก็มีมาให้เราแค่นี้ จำได้ไหม ซึ่ง เรามีอยู่แล้วนะคะในสูตรที่เราให้ไปนะคะเราไม่มีก็คือตัวแดงๆที่ผู้คำนวณขีดไว้นั่นก็คือเราไม่มีแต่เขามีนะคะแล้วเขาก็มาตรงซะด้วย นะคะแต่ของเขาให้ซื้อล่างซื้อบนนะคะต้องบอกก่อนนะคะอันนี้เขาให้ซื้อทั้งล่างทั้งบน เขาให้แล้วเขาก็บอกว่างวดต่อไปเขาก็จะให้นะคะนี่คุยกันเรียบร้อยแล้วหรือมาอัดเทปช้าไปนิดนึงนะคะ เขาก็เลยได้57นะคะงวดนี้ แต่เขาจะให้เมื่อผู้คำนวณนะคะสรุปดาว เขาก็จะดูว่าเราว่าผู้คำนวณสรุปดาวได้ดาวอะไรบ้างนะคะเขาก็จะ ส่งตัวเลขที่เขามีนี้มาแบ่งปันกัน เป็นที่เข้าใจตรงกันนะคะ1เราจะได้ซื้อน้อยลงนะคะ5ของผู้คำนวณมี3สูตรอาจจะเป็นหลายหางนะคะ คราวนี้เขาก็ให้มาแค่6หางถ้าเราซื้อทั้งหมดเราก็โอเคอยู่นะคะ ค่ะเป็นที่เข้าใจตรงกัน <coughs> แล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีนะคะกับทุกๆท่านที่ถูกรางวัล แล้วก็ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะ <coughs> งวดถัดไปผู้คำนวณพยายามจะทำสูตร ให้มากขึ้นนะคะอย่างงวดที่ผ่านมาเนี่ยผู้คำนวณยอมรับเลยว่าผู้คำนวณ สุขภาพไม่โอเคนะคะสุขภาพผู้คำนวณไม่ค่อยดีและผู้คำนวณก็เลย เป็นอะไรที่ เรียกว่างอมนะคะก็เลยไม่ค่อยได้ทำสูตรขึ้นไปนะคะเดี๋ยวตอนนี้สุขภาพดีแล้วนะคะก็จะ ได้ทำ ก็จะได้ทำสูตรแบบเต็มๆอย่างที่เคยทำมานะคะเป็นที่เข้าใจตรงกันเนาะค่ะต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ผู้ใดนะคะมีโชคมีลาภอย่าลืมนะคะขอเสียงด้วยขอเสียงด้วยใครที่ชอบออกกำลังกายนะคะ งวดนี้ของเรา มาทั้ง7ล่างและ7บนนะคะยังเดินดีอยู่ค่ะ คราวนี้ก็ต้องบอกว่า ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมจนถึงวินาทีนี้นะคะแล้วก็ต้องบอกว่าท่านผู้ใดโชคดีอย่าลืมคอมเมนต์บอกผู้คำนวณด้วยนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอจบไปเพียงเท่านี้และเราได้พบกันใหม่นะคะ ในงวดถัดไปอันนี้ผู้คำนวณมาลงนะคะก็คือวันที่ 16 พฤศจิกายน พ.ศ. 64 หลังสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะทำการออกรางวัลแล้วนะคะ แล้วคราวนี้เรามากันตามสัญญาที่เราเคยบอกไว้นะคะว่าเราจะมาคุยกัน อันนี้ที่ผู้คำนวณต้องพูดในเทปนี้นะคะเพื่อจะได้ เมื่อ ใครถามอะไรมานะคะก็จะได้รู้ว่าอ๋อคลิปเนี้ยเป็นคลิปที่ผู้คำนวณ ลงหลังสลากกินแบ่งรัฐบาลทำการออกรางวัลแล้วงวดนี้ของเรานะคะได้มาแสดงความยินดี ค่ะ อ่ะพูดเยอะแล้วขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมและเราได้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ